ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa วันนี้เรามาอยู่กับ deck counter Galactus Lockjaw นะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยทั้ง2 deck ไม่ว่าจะเป็น Galactus และ Lockjaw เนี่ยก็เป็น deck meta ที่หลายๆคนได้ประสบพบเจอบ่อยๆ มากๆ แล้วก็อาจจะไม่ชอบเอามากๆ ในคลิปนี้จึงเลือก deck นี้มานำเสนอครับ มาแนะนำการ์ดกันทีละใบเลยนะครับ ใบแรกเป็น Wasp ครับ ก็ deck นี้เล่นกับ High Evolutionary นะครับ ก็ไม่พ้น Wasp รับจบนะครับ เป็นใบที่เก่งมากๆครับ เพราะว่าเป็นการสูตร Energy 1 พลังต่อสู้ เมื่อมีความสามารถจาก High Evolutionary แล้วเนี่ย ก็จะเป็น เมื่อเปิดตัวสุ่มทำให้การ์ดฝ่ายตรงข้าม 2 ใบที่นี่ลบ 1 พลังต่อสู้ครับ ต่อมาใบที่ 2 เป็น The Hood ครับ 1 Energy ลบ 3 พลังต่อสู้ กับความสามารถเปิดตัว เพิ่มการ์ด Demon 1ใบขึ้นมือของคุณ โดย Demon เนี่ยก็จะเป็น 1 Energy 6 พลังต่อสู้ไม่มีความสามารถนะครับ ก็เป็น drop หนึ่งที่เก่งมากๆครับ เล่นกับ Viper ได้ดี แล้วก็ Demon เก่งมากๆเช่นกันครับ ใบที่3ครับเป็น Nebula 1 Energy 1 พลังต่อสู้ กับความสามารถในแต่ละ turn ที่ฝ่ายตรงข้ามไม่ลงการ์ดที่นี่เนี่ยจะบวก 2 พลังต่อสู้ครับ ก็เป็น drop หนึ่งที่ใช้งานง่ายและใช้ในหลายๆ deck เลยนะครับ ถ้าวางทิ้งไว้สักหนึ่งพื้นที่ก็กดดันอีกฝ่ายได้ดีมากครับ ใบที่ 4 เป็น Goose นะครับ2 Energy 2 พลังต่อสู้ กับความสามารถต่อเนื่อง คุณและคู่ต่อสู้ไม่สามารถลงการ์ดที่ใช้ 4 5 6 Energy ที่นี่ได้ ก็เป็นการ์ดไว้กันตัวใหญ่ๆของอีกฝ่ายนั่นเอง ถ้าอีกฝ่ายเล่น deck ที่มีตัวใหญ่ๆเยอะเนี่ย ก็จะปิดพื้นที่เล่นของเขาได้ดีมากครับ ใบที่ 5 เป็น Viper ครับ2 Energy 3 พลังต่อสู้กับความสามารถเปิดตัว มอบการ์ดอื่นของคุณ 1 ใบในพื้นที่นี้ให้ฝ่ายตรงข้าม ก็ใส่ไว้ให้ของขวัญอีกฝ่ายนะครับ deck นี้เนี่ยก็จะให้เป็น The Hood แล้วก็หินจากเดอร์บีนะครับ ใบที่ 6 ก็จะเป็น Green Goblin ครับ3 Energy ลบ 3 พลังต่อสู้กับความสามารถเปิดตัว มอบการ์ดนี้ให้ฝ่ายตรงข้ามควบคุม ก็ใส่มาทำให้อีกฝ่ายเนี่ยมีพื้นที่เล่นได้น้อยลง ไม่สามารถเล่น Galactus ได้หรือเล่น Lockjaw ก็ได้ยากขึ้นนะครับ ใบที่ 7 เป็น Rogue ครับ3 Energy 2 พลังต่อสู้กับความสามารถเปิดตัว สุ่มขโมยความสามารถต่อเนื่องจากการ์ดที่ฝ่ายตรงข้าม 1 ใบที่นี่ ก็เป็นเทคการ์ดที่เพิ่งได้ buff มานะครับ แล้วก็แก้ทาง deck ต่อเนื่องได้ดีมาก อย่างเช่น Knull หรือ Hulk หรือ Darkhawk แล้วก็ Dino นั่นเองครับ ใบที่8เป็น Derby นะครับ3 Energy 3 พลังต่อสู้กับความสามารถเปิดตัว เพิ่มการ์ดก้อนหิน 1 ใบไปยังแต่ละพื้นที่อื่นของทั้ง 2 ฝ่าย ก็เอาไว้โยนหินให้อีกฝ่ายจะได้เล่น Galactus หรือ Lockjaw ได้ยากขึ้นนั่นเองครับ ใบที่ 9 High Evolutionary 4 Energy 4 พลังต่อสู้กับความสามารถ เมื่อเริ่มเกมเนี่ยจะปลดศักยภาพของการ์ดที่ไม่มีความสามารถของคุณทุกใบ ก็ใส่มาเพื่อให้ Wasp และใบอื่นๆต่อไปเนี่ยมีความสามารถนั่นเองครับ ใบที่ 10 จะเป็น The Thing นะครับ 4 Energy 6 พลังต่อสู้ กับความสามารถเมื่อมีแล้วเนี่ย ก็จะเป็น เปิดตัวสุ่มทำให้การ์ดฝ่ายตรงข้าม 1 ใบที่นี่เนี่ยลบ 1 พลังต่อสู้ แล้วก็ทำซ้ำอีก 2 ครั้งนะฮะ ก็เป็นอีกใบที่หลังจากมีความสามารถแล้วเนี่ยเก่งมากๆเลยครับ ใบที่ 11 นะฮะจะเป็น Spider Woman นะฮะ 5 Energy 8 พลังต่อสู้ กับความสามารถเปิดตัวทำให้การ์ดฝ่ายตรงข้ามทุกใบที่นี่ลบ 1 พลังต่อสู้ ก็ใส่มาลบพลังการ์ดทั้งหลายที่เราให้อีกฝ่ายไปนะฮะ ก็จะทำให้เราได้เปรียบมากๆในพื้นที่นั้นนั่นเอง ใบสุดท้ายใบที่ 12 นะฮะเป็น Abomination 5 Energy 9 พลังต่อสู้ เมื่อมีความสามารถแล้วเนี่ย ก็จะเป็นใช้ Energy ลดลง 1 หน่วยต่อการ์ดฝ่ายตรงข้ามทุกใบที่ถูกทำให้ลดพลังนั่นเอง ก็ในท้ายเกมเนี่ย Abomination เนี่ยก็จะใช้ Energy น้อยมากๆทำให้เป็นเซอร์ไพรส์9พลังต่อสู้ได้นั่นเองครับ แล้วก็ที่เพิ่มเติมนะฮะ Rogue เนี่ยสามารถเก็บไว้เล่น turn สุดท้ายได้นะฮะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอีกฝ่ายมี Luke Cage ไหมซึ่งถ้าอีกฝ่ายมี Luke Cage เนี่ยเราจะเสียเปรียบมากๆเลยครับเพราะว่า deck เราเน้นลดพลังค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็การเล่น deck นี้จะเป็นอย่างไรเชิญรับชมได้เลยครับ เข้าสู่เกมที่ 1 ครับ โอ้เนบูล่ามาไว ลงพื้นที่ขวาไปก่อนเลยครับ นี่ตอนนี้การในมือเรามีเล่นทุก turn เลยนะ เป็นแฟนฮี โอ้ ซูเปอร์เซิร์ฟเฟอร์เราไม่น่าได้ใช้ เขามันขอรถซัด เกาะ monster ผมอยาก Green Goblin ขวาเพราะว่าเขาจะได้ลงได้น้อยลงนะ ตอนนี้เขาอาจจะลงใบหนึ่งไม่ก็ไม่ลง ผมว่าเรา Green Goblin ได้ พื้นที่เขาเต็มแล้ว
I am Groot.
พื้นที่ขวาชนะแล้วนะครับ ฉะนั้น เล่น High Evolutionary ไปก่อนก็ได้ แต่ติงเราอาจจะเก็บไว้ลดพลังพื้นที่ทางซ้ายนะ เป็น Abomination งั้น เราอาจจะไม่อยากเล่นพื้นที่กลางแล้วหรือเปล่า เราลง Abomination ไปก่อน ก็ไม่แย่นะ เล่น Abomination ไปก่อนก็ได้ The Hood เราไม่น่าได้เล่นแล้ว เทิร์นหน้าเราอาจจะอยากเล่น The Thing Wasp แล้วก็อีกสักใบหรือเปล่า เป็น Bucky Barnes เขาเป็นเด็กอะไรอ่ะ เล่นอย่างนี้ก็ชนะแล้ววะ เป็น Destroyer
ได้เวลาบดให้ละเอียด
GG ครับ
ชัยชนะ
เข้าสู่เกมที่2ครับ มือเปิดของเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเนี่ย เล่นอะไรไม่ได้เลย ก็เป็นเด็กทานอส ยังเกาะมอนสเตอร์อีกแล้ว กูสดักไว้เลยไหม โซสโตน ไดลิตี้สโตน เป็นสตาร์ททาวเวอร์โอ้โห ถ้าเป็นโมโจเวิลด์อีก ผมอยากจะโลกขโมยโซสโตนมามากเลย มันดีไหม น่าจะดีนะ เพราะเธอหน้าเราเล่น Abomination ได้ ตัวลดพลังไป2ใบ ฮูดไวเปอร์นะครับ เราอยากได้ไวเปอร์ยัง โยนเดอะฮูดกลับไป เทิร์นนี้ เล่น Abomination ก่อนดีกว่า โมโจเวิลด์เราอาจจะไม่สู้นะ น่าจะยาก เขาจะเล่นอะไร เป็นเดมอน ไทม์สโตน และสเปซสโตน พลังเขาค่อนข้างน้อยนะเนี่ย แต่ที่สตาร์คทาวเวอร์เราอาจจะแพ้ได้ เพราะว่า แต่เขาบวก2ถ้าอย่างนั้นเราต้องเล่นแบบนี้หรือเปล่า หรือเราจะเน้นจำนวน เน้นจำนวน แบบนี้ก็ได้นะ ถ้าเขาไม่มีลูกเคสเราค่อนข้างได้เปรียบเลย แต่ถ้าเขามีลูกเคสเราก็ค่อนข้างแย่เลยล่ะ เพราะเราพบพลัง จากโลกแล้วก็สไปเดอร์วูแมน เขาเล่นอะไรทางขวา มันเขาเลือกที่จะปิดพื้นที่ เพราะว่าเป็น Professor X นั่นเองครับ
ทุกอย่างพร้อมแล้ว
อ่าฮะ โห เราต้องเสี่ยงเล่น Green Goblin หรือเปล่าอ่ะ ถ้าเรา Green Goblin ไม่ไปเนี่ย เราแย่เลยล่ะ พื้นที่กลางเขามีเกม5เม็ด เขาจะขาดอยู่เม็ดหนึ่งที่เป็น power stone ใช่ไหม เขาจะเล่นอะไรวะ เล่นกลางเขาเล่นตัวใหญ่ไม่ได้เพราะติดกูสนะ เพราะฉะนั้น เราเล่นแค่นี้เราจะ ชนะเขาไหมเนี่ย ลองดูแล้วกันครับ กินกอบบินไปเสี่ยงมาก ที่เขาจะยัดจนพื้นที่เต็มนะ
คู่ต่อสู้สนับ
เขาสแนปด้วยเหรอ เขามั่นใจอะไรอ่ะ มีชังคีทางซ้ายถ้าเราจะแพ้ เราแพ้แค่ชังคีอ่ะ ผมอยากรู้ว่าเขามีชังคีไหม มันวาคิลี่เหรอ ไททาเนีย อ๋อมันก็เลยเสมอทางซ้ายแล้วโมโจเวิร์เขาชนะอยู่แล้วนะ ลืมคิดถึงวาคิลี่ไปเลยนะเนี่ย GG ครับ เข้าสู่เกมที่3ครับ เนบูล่ามามือแรกนะ อย่างน้อยก็มีการ์ด เล่นกดดันเขาได้
คู่ต่อสู้สนับ
แล้วโผล่มาเขา snap เลยซะด้วย เขาเป็น deck ramp หรือเปล่า เขามีอะไรมีไซล็อก ทำไมเขาลงไซล็อกที่ซูเปอร์โฟร์ ยังไม่รู้เราเล่นไปก่อน เธอหน้าเรา อยากจะได้ไวเปอร์ เป็นบอทหรือเปล่าเนี่ย อาจจะไม่ใช่บอท ไม่แน่ใจฮะ เป็นสติงนะ เราจะติงที่เลนขวาไปก่อนไหม
ได้เวลาบทให้ละเอียด
เขาไม่เล่นเทิร์นนี้อ่ะ เลนขวาเรานำห่างมาก เป็นวอปส์ ผมสแนปไปเลย้นะ
โอ snap
ว่าเขาตามเรามากเลย เป็นอะไร เป็นจูบิลี่ แล้วเรียกมิสเตอร์เนกาทีฟอ๋อเขาไม่เรียกเนกาทีฟ โอ้เจ้าของจริงอาจจะมาหลัง turn 5ใช่ไหม เล่นแค่นี้ก่อนไหม อยากจะยัดหินที่พื้นที่ขวานะเราจะได้การันตีชนะขวานี่แหละ เราอาจจะชนะด้วยสไปเดอร์บูเมนอีกสักพื้นที่หนึ่ง เขาปิดพื้นที่ตัวเองเลยนะครับ เป็นไดโนนะ ลก โอ้ โหถ้าลกที่นี่ ก็วอปที่นี่อีก ไดโนเขาจะเหลือ เขาโดน negative ปะไม่ได้โดนเพราะไดโนเขามีพลังขึ้นแล้วต้น3มาเกียร์2เป็น5เขาจะมี5 1เป็น6โรกเราจะบวกเท่าไหร่บวก4เป็น6น่าจะนำนะ พื้นที่กลางเขาไม่น่าชนะเปล่า แต่เรามั่นใจว่าทางซ้ายเราชนะได้นะเนี่ย ถ้าเขาไม่มีลูกเคช ก็จะยิ่งดีเลย ถ้าเราเปิดก่อนแล้วไม่โดนคอสโมอยู่แล้วอ่ะ เอาเลยครับ ไอรอนแมนนะ
ฉันคือ ไอออนแมน
ไอรอนแมนเขาได้ negative มาเหรอ ปุ๊บ เรายังชนะอยู่นะครับ GG ครับ เกือบไปแล้ว
ชัยชนะ
เขาได้ negative เป็นไอรอนฮาร์ดนะ ไอรอนแมนเขาลงเองแต่ได้บวก2จากนาเกีย เข้าสู่เกมสุดท้ายนะครับ เอมูเลียไม่มีผลกับเราครับเราเล่นไม่ได้ turn แรก เป็นอาสมแห่งเวทนะเราไม่ชอบเหมือนกันนะที่เล่นเราจะน้อยลง แล้วเราไม่มีการ์ดเอาไว้ เล่นพื้นที่ที่เล่นไม่ได้ด้วย เป็นลิมโบ เรากินกอบบี้ทางขวาไปก่อน เพื่อให้เขามีพื้นที่เล่นน้อยลง เขาเล่นบีสเหรอ ถือว่าดีที่เขาใช้บีสมาก่อนนะครับจะได้ยกกินกอบบี้เราไม่ได้ เราเล่นแต่ติงทางซ้ายนะ อยากจะใช้มานาให้คุ้ม แต่อยากเล่นนิบูล่าเหมือนกัน แต่ถ้าเล่นนิบูล่า ไอเดียวมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ฟอลคอน The Collector
ด้วยเวลาหมดไปละเอียด
ก็เล่นแปลกๆไงเราอาจจะเจอบอทที่ใช้ deck เบล หรือเปล่า ไม่รู้ สไปเดอร์วูแมนทางซ้ายไปเลยนะครับ เราลบพลังคุ้มอยู่แล้ว เป็นเดวิลไดโนเสาร์นะ เพราะฉะนั้นเราลกได้ คุ้มมาก
คู่ต่อสู้สนับ
snap เรา snap ด้วยเลย เราไม่น่าแพ้อะไรด้วยซ้ำ ยกเว้นเขาจะเล่นอาสมแห่งเวทได้นะ
ฉันคือ Iron Man
แล้วขโมยใคร ขโมยไอรอนแมนด้วยครับ ตอนแรกหวัง
ฉันคือ
ขโมยเดวิลไดโนเสาร์
Iron Man
ส่งผลดี เราแทนนะ ทางขวาเราชนะแล้ว เพราะฉะนั้น เล่น High Evolution ใบเดียวพอแล้วนะเนี่ย ขวาเล่น Walk ไปก็ได้ GG ครับ
ชัยชนะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ deck Counter การล็อกจอ จะเห็นได้ว่าเป็น deck ที่ ปิดพื้นที่ของอีกฝ่ายได้ดีมากๆครับทำให้อีกฝ่ายมีพื้นที่เล่นน้อยลง การตัดกับล็อกจอเวลาเจอ deck นี้ก็จะลำบากมากครับ ส่วนเจอ deck อื่นเนี่ยก็อาจจะยังไม่เก่งมากนะครับ แต่อาจจะสู้ได้เพราะว่า Rogue นะฮะ deck ใน meta ตอนนี้อาจจะมีแค่ Darkhawk ไม่ก็ไดโนนะฮะ แต่กับเซล่า control เนี่ยผมว่าก็ยังสู้ยากอยู่นะฮะ ก็ทุกคนก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าสุดท้ายนี้ใครชอบคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ